ซื้อเห็ดปวกร้อยหนึ่งว่าซั่นมาลุ้นกันว่าสิได้จากดอกพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก
โอ้แก่
สามดอก สี่ดอกหัก
อืมเออไอ้ห่านี่คือมันขายกี่ไร่เนาะ
ห้าดอก
มันโสถิ่มนะมันยังเอามาขายอยู่
หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบ สิบดอกแล้วพี่น้อง สิบเอ็ด สิบสองตูมมัน สิบสองแล้วนะคะ สิบสาม ดอกงามเลยค่ะ
ดอกอันนี้เอาออกมาแกง
สิบสี่
เอาออกมาไว้
สิบห้า สิบห้าแล้ว สิบหก อันนี้บ่มีขา สิบเจ็ด ดอกงามคักงามเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้มีขาแล้วนะ ยี่สิบ มีขา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ที่แกงใส่น้ำแต่นาง มันว่าอยู่ในขวด
ยี่สิบแปด
แซ่บ
ยี่สิบเก้า ขาไปใส่ละอันยี่สิบเก้านะ สามสิบ
ปวกกินสิ
บ่มีขา
อืม
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ป้าดได้หลายคักหลายเนี่ย
ได้ดอกทงนึงอืม
สามสิบสาม
ไปใส่
ป้าดพี่น้อง ทั้งหมดสามสิบสาม แต่อันนี้เป็นของ หลานชายคุณยายเอามาฝาก หลานชายอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเอามาฝากเด้ออันนี้เด้อหลานรักของเรา เห็ดปวกนี่ก็แกงแซ่บนะเวลา
หนึ่งอันตัดนี้
มึงมึงเราเกะไอ้นี่แล้วเราฉีกจน
อืม
ไอ้นั่นนะเนี่ย จะแกงใส่น้ำใบยะนางพะนะ อันนี้ยังบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวเอาที่มันในหักมามาผสมกันน้ำเนี่ยเนาะ เบิ่งดูล่ะขาของเพื่อนเนี่ยเป็นเซน
แล้วขาดครึ่งมันยาว
อืมเป็นเซนเป็นเซน ถ้าพูดถึงนี่เห็ดปวกนี่บ่ปานใดเนาะฉันอยากกินเห็ดละโงกว่ะ
มันก็บ่มีเนาะ
เห็ดละโงกมันจะสิแกงแซ่บกว่านี้อยู่เดะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะหวานเนาะเอาอันนี้ไปรวมกัน เอาอันนี้ไปแกงใส่น้ำมันเนี่ยเอาเอาใส่บ่ยายที่มันบ่มีขา
ใช่
อืมเดี๋ยวที่บ่มีขาไปใส่น้ำมื้อนี้อย่าไปแกงใส่กันสดร้อนๆเลยพี่น้องสดร้อนๆตอนเที่ยงเนี่ยมาเด้อมาเด้อ มากินแกงเห็ดปวกน้ำกัน แกงลาวๆบ้านเฮานี่แหละใส่ใส่บวบแล้วก็พอดีมีน้ำยานางเหลือจากแกงหน่อไม้เอาไว้ขวดนึงก็จะเอามาแกงใส่กันพอดีเลย มาเด้อมาเด้อมากินแกงเห็ดปวกแล้วบัดทีนี้ตอนเที่ยงพอดีของวันนี้เนาะ